ดำเนินอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 กับโครงการ I am doing it มาร่วมสร้างวินัยที่ดีกับน้ำดื่ม Nestle Pure Life ในการส่งเสริมเรื่องการรีไซเคิล แกะฉลาก แยกฝา แยกขวด และนำขวดพลาสติกไปผลิตเป็นเสื้อกันหนาว โดยคุณอานัทจุลินทร์ผู้อำนวยการบริหารธุรกิจน้ำดื่ม บริษัทเนสเล่ไทยได้กล่าวว่า เรารู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีส่วนช่วยในการรณรงค์ให้คนไทยมีวินัยในตนเอง โดยในปีนี้น้ำดื่ม Nestle Pure Life ได้นำเสื้อที่ผลิตจากเส้นใยขวดพลาสติกใสของเรา มาสร้างไออุ่นให้กับน้องๆ ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งยังมอบห้องน้ำเพื่อให้น้องๆ ได้มีสุขอนามัยที่ดี ควบคู่กับการมีสุขภาพที่ดีด้วยครับ นอกจากนี้ทางน้ำดื่ม Nestle Pure Life ยังส่งเสริมให้น้องๆ ดื่มน้ำสะอาดวันละ 8 แก้วทุกวัน รวมถึงมีความรู้และประโยชน์ของการรีไซเคิลเพื่อให้น้องๆนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งทางน้ำดื่ม Nestle Pure Life ยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมอีก 8 โรงเรียน พร้อมทุนการศึกษาสำหรับน้องๆ อีกด้วย